สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมอู่ JC Modify Service นะครับ วันนี้เราจะมาดูอาการของเครื่อง Focus MK3 นะครับ ต้องยกเครื่องลง เครื่องมีปัญหาอะไรบ้าง ลองถามช่างจงดูครับ
เอาสวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาทำอะไรวันนี้
อ๋อ มาดูครับ เห็นถอดเครื่องลงมา เลยจะมาสอบถามว่าทำอะไรบ้างครับใช่ครับผม
อ๋อ คันนี้ใช่ไหม ได้ครับ เดี๋ยวพาดูกันนิดนึงก็ได้ว่ามันเป็นยังไง เครื่อง MK3 คันนี้ ลูกค้าวิ่งวิ่งไปแล้วเกิดปัญหาน้ำแห้ง โดยที่ไม่ทันสังเกต ลูกค้าก็วิ่งฝืนไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วเกิดปัญหา เรื่องของฝาสูบโก่ง เสื้อสูบโก่ง แล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดู ดูแบบง่ายๆเลยนะ เราเห็นน้ำเข้าไปอยู่ในห้องไอเสีย เนี่ยน้ำเข้าไปอยู่ในห้องไอเสีย ซึ่งเราถอดเครื่องออกมาแล้วที่เกิดปัญหานะครับ นี่อีกอันหนึ่งฝั่งนี้ <coughs> น้ำเข้าไปอยู่ในห้องไอดี ซึ่งบางทีเครื่องคันนี้เนี่ย ฝาสูบมันโก่ง พอฝาสูบมันโก่งเกิดปัญหา น้ำที่มันอยู่ในถังพักทะลักเข้าไปในหัวลูกสูบ ในรถรุ่น MK3 ตัวนี้เลย ก็วันนี้ก็พามาดูนะครับ ที่ อยากจะเห็นอยากจะชมกันเดี๋ยวไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราก็พาให้ได้ชมได้เห็นกัน ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวของ MK3 ครับถอดออกมาแล้ว อาการโดยรวมนะครับ จริงอาการนี้ก็ฝากให้ ตรวจเช็คตัวนะครับ 1อาจจะดูของพัดลม ว่ามันมีการระบายความร้อนไหม 2ดูพวกจุดท่อน้ำพวกนี้ เนี่ย จุดท่อน้ำถ้าเกิดว่าท่อน้ำพวกนี้บางทีมันเสื่อมใช่ไหมมันเกิดการแตกปั๊บเครื่องฮีททันทีนะครับ เนี่ยพวกจุดท่อน้ำรถมันใช้ได้หลายปีแล้วไง อาจจะต้องเวลาตรวจเช็คระยะ เราก็อาจจะต้องเช็คพวกระบบน้ำระบบท่อต่างๆที่มันเสื่อมนะ ในรถรุ่นนี้ก็ ครับ ก็โดยประมาณนี้ครับ วันนี้ก็สำหรับคันนี้เดี๋ยวเราจะมาผ่าเครื่องดู ก้านสูบมันคดไปแล้ว ครับผ่าเครื่องดูอาจจะถ้าเราไม่โอเวอร์ฮอนเราก็อาจจะ เปลี่ยนเครื่อง short block ท่อนตรงไปเลยครับ
น้ำเข้าเครื่อง
มาดูครับ ในรุ่น Ford Focus นะครับ MK3 ก็วันนี้ที่พบเจออาการนะครับ นี่น้ำเข้าเครื่อง อันนี้ ชุดท่อร่วม ID นะครับ จะมีน้ำออกมาอย่างเงี้ย สาเหตุเกิดจากอะไรครับแบบนี้
เป็นฝาสูบแตก น้ำเข้าทะลักเข้ากระบอกสูบ มันไม่ได้ไปปนกับน้ำมันเครื่องนะ น้ำมันขังหัวกระบอกลูกสูบ
ก็สาเหตุ
เต็มแตก
ฮีทนะครับอาการนี้ฮีท เช็คได้หลายสาเหตุ ครับพัดลมหน้าเครื่อง แล้วก็ชุดท่อน้ำต่างๆนะครับชุดท่อน้ำพวกนี้นะ บางทีเกิดความร้อนแล้วฮีททำให้เกิดน้ำ ทะลักเข้าไปในลูกสูบ นี่ครับ ลองหมุนดูดิ หมุนเครื่องน้ำไหลออกมาเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.0 นะครับในรุ่น MK3 นะครับ MK3 นี่ครับ เจออีกหนึ่งอาการนะครับ พามาดูกัน
สูบนี้มาแล้วสูบนี้ขึ้นมาแล้วมาดู
เราก็ยกเครื่องออกมา ไหนนะครับ นี่ครับได้ยินเสียงน้ำอยู่ นี่ครับ เวลาหมุนหน้าเครื่องแล้วน้ำไหลออกมาเลย นี่โอ้โหน้ำกระเด็นออกมาเลย
เกือบกู
นี่ครับ เกือบกระเด็น
อ่ะแยก
น้ำมันรั่วเข้าไป ครับ
เหม็นนี่
นี่ครับอาการนี้ ก็ ฝากเช็ค ระบบน้ำนะครับ ตัวของพัดลมหน้าเครื่อง แล้วก็ การเช็คระยะนะครับโดยรวมอาจจะทำให้เกิดสาเหตุที่ เรา ปล่อยละเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆ ลูกค้าและผู้ชมที่ได้เห็นว่า รถ ทุกรุ่นก็เกิดอาการได้ทั้งนั้นครับ อย่างเช่นพัดลมบางทีไม่ทำงานนะครับ แล้วความร้อนขึ้นพอความร้อนขึ้น เครื่องยนต์ร้อนมากๆก็ทำให้ เกิดการโก่งของฝาสูบเกิดการโก่งของเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ น้ำก็จะเข้ามา เต็มอยู่ใน ลูกสูบแบบนี้นะครับเวลาหมุนก็มีน้ำกระเด็นออกมานะครับ วันนี้ก็พามาชมจากช่างจง JC นะครับ อู่ JC Modify Service นะครับก็ฝากวันนี้ก็มีพามาชม เพียงสั้นๆนะครับ สำหรับในรุ่น Focus MK3 ฝาสูบโก่งน้ำเข้าในหัวลูกสูบเดี๋ยวต้องเปิดเครื่องออกมาดูนะว่า เป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ ซื้อเครื่อง ครับ วันนี้ที่เชียงกงนะครับร้านประจำ ครับตรงนี้ราคาไม่แพงนะครับฝาก ใครที่ใช้ รถฟอร์ดรุ่นนี้อยากจะได้อะไรก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ จาก OJC นะครับช่างจงนะครับ นี่ครับ วันนี้มาซื้อเครื่องนะครับที่เชียงกง นี่นะครับเครื่องสดๆสวยๆ
ผ้าช่างจด
MK3 2.0 นะครับ ตัวนี้ focus เดี๋ยวนำไปใส่ที่อู่นะครับ จาก JC Modify Service นะครับ
ประเทศ พม่าจังหวัด
นี่ ยังใสอยู่
สวยครับข้างในแถว
เครื่องสวย นี่นะครับ
ไม่มีนกตัวไหน
น้ำมันยังสวยอยู่ เดี๋ยวดูตอนติดเครื่อง เครื่องมาแล้วนะครับ นี่ครับสดๆเลยจากนอกนะครับ ที่เรามาซื้อกัน นี่ครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ตอนที่ใส่ ในรถนะครับ นี่ ก็พามาให้ได้เห็นได้ดูกันนะครับ ฝากที่ คันไหนที่มีอาการในเรื่องของฮีท มาดูครับผม หลังจากที่เรา ถอดเครื่องนะครับ เปลี่ยนเครื่องยนต์ตัวของ short block ท่อนตรงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็กำลังประกอบขึ้นนะครับ ส่วนตัวเครื่อง จากที่เราเช็คนะครับ เครื่องเก่าก็ ก้านสูบคดนะครับ ก้านสูบ ซึ่ง ดูแล้วจากลักษณะบางทีเราจะซ่อมโอเวอร์ฮอนนะครับ ซึ่งราคาใกล้เคียงกับเครื่องตัวที่เราจะเปลี่ยน short block ท่อนตรงนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ จะแนะนำนะครับ ราคาซึ่งบางที ตามจุดตามรายการเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆทางเราก็ตัดสินใจแนะนำ ให้เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ท่อนตรงจะดีกว่านะครับ นี่ครับสำหรับ วันนี้ก็กำลังยกเครื่องขึ้นนะครับ นี่ครับ จากช่างป๊อปนะครับ วันนี้ ช่างป๊อปกำลัง ใส่เครื่องนะครับ ยกเครื่องขึ้นแล้ว เดี๋ยวมาดูตอน ที่เรา เสร็จนะครับนำรถไปทดสอบวิ่ง เดี๋ยวพาชมอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ประกอบรายละเอียดส่วนของตัว กันชนหน้านะครับ ส่วนตัวเครื่องก็ จากที่เราซื้อมานะครับ ยกขึ้นเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ได้ทำการติดตั้งชุดของกันชนหน้าคานหน้านะครับ อ่ะครับผมพามาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ ประกอบชุดของ กันชนนะครับ ยกเครื่องขึ้นใส่ ก็ได้ประมาณ 90% แล้ว ซึ่ง ตัวของน้ำยาหล่อเย็นตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะเติมเข้าไปนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เราก็ทำการเก็บรายละเอียด นี่นะครับเก็บรายละเอียดสวยงาม นะครับ ซึ่งวันนี้ก็พามาดู ตอนที่ประกอบนะครับเดี๋ยวเราจะมาพาติดเครื่องดูนิดนึงว่าอาการ ที่เราเปลี่ยนเครื่อง ใส่เป็นแบบไหนนะครับเอา ไปดูกันนิดนึง นี่ครับมาเจอช่างต้นครับ ครับเดี๋ยวลองติดเครื่อง ให้เพื่อนๆดูนิดนึงครับช่างต้นตอนนี้ประกอบไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
90ครับ
90% แล้วนะ มาดูครับติดเครื่องดูครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับดูรอบก่อนอันดับแรก ลองเร่งดูดิรอบเครื่องนิ่ง นี่นะครับ รอบเครื่องนิ่งพามาดูด้านหน้า เดี๋ยวจะนำรถไป test ละ นี่ครับเครื่องติด นิ่งครับผมนิ่งนะ อาการ หลังจากที่เราประกอบเครื่องนะครับ ลองเร่งดูนิดนึงครับ นี่ครับ เครื่องแบบ เงียบๆเลยนะครับนิ่งๆแบบเงียบๆดึงก้านวัดดูนิดนึงนี่ครับ แห้งๆนะครับผม ที่เราเปลี่ยนเครื่องนะสำหรับรุ่น Focus 2.0 MK3 นะครับเดี๋ยวหลังจากเครื่องติดแล้ว เราจะนำรถไปทดสอบวิ่งบนท้องถนนดูนะครับ นี่ครับ สำหรับสิ่งที่เราพบเจอ เครื่องเก่า เกิดอาการปัญหา นี่ครับเครื่องเก่า คลุมผ้าอยู่ตรงนี้ เกิดอาการปัญหา นี่ครับ ก้านสูบคดนะครับ ครับผมเดี๋ยวหลังจากวันก่อนที่เราประกอบเครื่องเสร็จนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเทสรถว่ามันเป็นแบบไหนนะครับในรถรุ่น Ford Focus ไปดูกันครับ นี่ครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็ เราเปลี่ยนเครื่อง หลังจากเปลี่ยนเครื่องเสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปลองรถกัน ตอนนี้เราติดเครื่อง run-in นะครับนิ่งนะครับนิ่งดูจากเครื่องลักษณะเครื่อง เดี๋ยวเอารถไปลองวิ่งดูกันดีกว่าว่ารายละเอียดที่เราเปลี่ยนเครื่อง ว่าเป็นในลักษณะไหนนะครับ ไปกันดู ครับผม เอารถไปลองเทสนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเครื่อง ดูของ การขับขี่นิดนึงว่าเครื่องที่เราเปลี่ยนสมบูรณ์หรือไม่นะครับ นี่ครับ ฝาก ถึงกับเพื่อนๆ ลูกค้าที่ใช้รถนะครับ วันนี้ก็ เปลี่ยนเครื่อง สิ่งที่เกิดปัญหาพบเจอในเครื่องเก่า ลูกสูบก้านสูบ มีอาการคดนะครับ คดแล้วก็เสียหายเยอะ เราจึงเปลี่ยนเครื่องเป็นท่อนตรงเป็นเครื่อง short block นะครับ วันนี้เปลี่ยนอุปกรณ์โดยรวมทุกอย่างก็นำรถมาทดสอบวิ่งดู นี่ครับ ครับเดี๋ยวไป test กันดูนะครับ ลักษณะที่เราเปลี่ยนเครื่องนะครับ ก็ดูจากอาการโดยรวมถือว่า นิ่งนะครับ ดู รอบของเครื่องยนต์แล้วก็ดูของกิโลเมตร ของรอบต่อนาทีนะครับนี่วันนี้ก็มาพาวิ่งดูสักรอบหนึ่งนะครับ ลองเหยียบดูนี่ เหยียบดูนะครับ อ๋อถือว่านิ่งนะครับ ก็โอเค ลงโปรแกรม ให้เรียบร้อยแล้วครับคันนี้สำหรับกล่อง ก็เราเปลี่ยนเครื่องเราก็เซตระบบด้วย นี่ครับ วันนี้ก็พามาลองรถนะครับในรุ่น Focus MK3 2.0 นะครับตัวนี้ ซึ่งต้องบอกไว้ว่า อาการที่เกิดขึ้นเนี่ย บางทีเกิดปัญหาในเรื่องของท่อน้ำยางนะครับ แตกรั่ว จริงๆแล้ว ท่อยางท่อน้ำต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องดูตามการใช้งานตามกิโลที่ใช้รถอยู่ปัจจุบัน ซึ่งบางที เลขกิโลอย่างเหมือนคันนี้เลขกิโลอยู่ที่ 300,000 แล้วนะครับ 300,000 เนื่องจากว่า 300,000 นั้นเครื่องมัน อุปกรณ์ท่อยางน้ำต่างๆหรือหม้อน้ำพัดลมพวกนี้มันเสื่อมแล้วก็ โดยที่ว่าบางทีวิ่งไปแล้ว น้ำมันไหลออก ท่อแตกอย่างเงี้ย เครื่องยนต์มีปัญหาแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราฝืนวิ่งนะครับ ทางที่ดี อาจจะต้องเช็คตามกิโลแล้วก็ตรวจสอบพวก ท่อน้ำพัดลมอะไรพวกนี้แล้วก็ พวกของเหลวทั้งหมดนะครับฝากเพื่อนๆนิดนึงครับตัวนี้ วันนี้ก็ถือว่าโอเคเอารถมาลองวิ่งสมบูรณ์ นะครับจากที่ เราเปลี่ยนเครื่อง ถือว่าผ่านครับผม วันนี้ก็ฝากไว้กับอู่หน่อยครับผมช่างจง JC Modify Service นะครับ ฝากอู่ไว้นิดนึงเผื่อว่า ท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้ ครับ เพื่อนๆทุกคนที่ใช้รถ หรือท่านไหนทุกท่านก็ถามเข้ามาผมก็ จะชี้แจงให้ว่า บางทีอาการ เสียหายอะไร ราคาเท่าไหร่นะครับก็ลองมาเช็ค ได้นะครับฝากไว้ด้วย ลูกค้าทุกท่านที่ใช้รถผมก็ มาลองรถอาจจะไม่มีอะไรมากมายครับวันนี้ก็ฝากไว้กับอู่ JC Modify Service นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็นำรถมา test ก่อน เดี๋ยว คลิปต่อๆรอบหน้าก็จะพามาชมอีกนะครับ ซึ่งปัญหาที่เราเกิดขึ้นเราก็จะพามาดู ว่าแต่ละวันแต่ละอาการมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้อาจจะต้องขอลำลาเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ